ครับผมสิบล้อสิบล้อติดลมครับผมโอ้ยไหลตกทางไอ้รถเกตมันมาดึงขึ้นครับ โอ้ยางแห้งเลยครับ พี่น้องบ้านเฮาอาเสียขวนไปอยู่กันนานแล้วภาคภาคภาค
ให้อยู่วะ
เอาไปอยู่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 ดักไฟไปอยู่ซอยเพิ่นนี่มันไหลตกว่ะพี่ โอ้ยรถไหลตกกว่านั้นเอาอยู่เลยเอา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 อาจารย์กวนแต่คนอยู่ไหมจูอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไซเราเนี่ยอยู่ไซเราเนี่ยครับผมไอ้รถเกตของของแคทครับผม ลากสิบสิบล้อตกถนน ลากสิบล้อตกถนนครับพี่น้องบ้านเฮาเบิ่งพอถึงกันจะไหนครับ เอาเสียควันไปอยู่ซอยมันอึบอึบโอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอึบอึบขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยครับผม โอ้